หลุมลงได้ไหมเออ เอาเหี้ยตกหลุม
ต้องช่วยมัน
แล้วซอมบี้กัดกูนะ บักหามึงมาแต่ไหนมึงกลับไปมองนั่นเลย
เอามึง
นี่
โอ้โห
เอาบ่เอากับกูบ่ อ๋อไหนอีก
เฮ้ยนอน
อีกแล้วเหรอ แม่งเอ้ยเป็นอะไรกับกูเอานี่ไป
Not again
เอานี่ไปพลังสปรินกูมึงเอาจะไปทำอะไรกูได้ พลังของการกลิ้ง180 องศาของกู มึงจะต้องถูกกำจัด ยะยะ
เอาหมุนเอาหมุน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 
ยะ ยะ ยะยะยะงงละสิงงละสิงงละสิโอ้ไอกระจอก
ไปมาแล้วมา
เจอ นี่ปอกมะพร้าวฆ่าได้ทุกอย่าง
เออโดนแดด
บักซัวเอ้ยต้องให้กูช่วยเหลือเหรอ แล้วมึงเจอไมฟินิชมูฟยาสไลด์
โอ้โห
เดี๋ยว ยืนมาอยู่ในระนาบเดียวกัน
โอ้โหเฮ้ยนายทำไม เฮ้ยมันดิฟถอยหลังได้ด้วย
มันเลย มาเลยเรามาคุยกันหน่อย ช่วยกูด้วยไอ้สัตว์ โอ้โหมึงเตะกูด้วยเหรอ ทำอะไรกู
เฮ้ยข้างหลัง
รับโทษเอา เฮ้ยก็เอาพีเอก็มาดูทำเหี้ยอะไรเนี่ย เอาละเอาหน่อยเอาหน่อยเอาสิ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  นี่แน่แล้วมึงจะถีบกูทำเหี้ยอะไร ขอให้มึงสู้อย่างสนุกและมีความสุข Enjoy your day โอ้บักซัวต้องให้กูมาช่วยเหลือตลอดนี่มาแบบพระเอก <laughs> ใช้ทักษะการพรางตัวอย่าง
มามองแดนกลับไปมองนั่นเลย
กูจะใช้ทักษะการพรางตัว
เฮ้ยนายข้างหลังนายข้างหลังนาย
เฮ้ยอย่าตกเอาอีกเหี้ย อะไรเนี่ยเอากับกูเหรอมึงเล่นกูเหรอมึงมันนี่เลยมึง คิดดีๆเอาไอ้เหี้ยมันตายแล้วมึงทำให้กูเสียหนึ่งนัดโดยไม่มีประโยชน์
ไม่ทันแล้ว
อะไรของมึง เอากูเหรอ แบกว่าแล้วบุกเดียวกันปะ ของเขียวไง ซอมบี้มาแล้ว
อ๋อ
ทำอะไรกับมันดีเฮ้ยแม่งมึงเจ็บไหมเนี่ยกูถามหน่อยโดนมาอย่างนั้นกูไม่เจ็บกูลุกขึ้นมาแล้ว
ลาก่อน
เมื่อกี้กูทำไมเนี่ย กูมาดี กูมาดีฆ่ากูไม่ได้หรอกเปล่าประโยชน์ เปล่าประโยชน์ เปล่าประโยชน์ เอาแม่ไปตีนั่นตกแทน
พี่ออมก็เลยเก็บภาพนี้
ไปแฟบ
เอาไว้นะครับ
ไปกันต่ออีกกุศล
เสียงทำไมมันอยู่ใกล้ๆวะอ๋อแม่เหล็กหาไม่มี
ไม่ ไกลๆเดี๋ยวได้ล่ะ
มึงไอ้ผีตะเกียงแล้วกูก็โดนตะเกียงแดก
โอ้บักกากเอ้ยเดี๋ยวกูโชว์จะโชว์ให้ดู
ลอยไปไหน ลอยไปไหน
กูไปแล้วกูรู้สึกไม่ปลอดภัยเท่าไหร่ว่ะ
อ๋อ มาแต่บอกเอ้ย มันแปลงร่างได้ไหนมันแปลงร่างได้ไหนเดี๋ยว นายช่วยกันยิงกับมันกัน
ฮะยิงใครอีก
นู่น มาแล้ว
ช่างหัวมันมาไม่ได้
มาไม่ได้มึง
อย่าตายใช่ไหมอย่าฆ่าทหารนักเหรออย่าฆ่าทหารนักเหรอ นั่นไง
เราต้องมุดผ่านไปใช่ไหม
เอ้ยอยู่นี่เจอแล้วนี่ แล้วมึงมาต่อยด่ากูทำไม เดี๋ยวเจอหลุมน้ำเจอหลุมหน่อยหายใจก่อน
ลุม
เหี้ยคนเฮ้ยซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้อยากจะชุบกันแล้ว ซอมบี้
อ่า อ่า
เอาละไปต่อแล้ว
อโรมาเธอและเทเรทับบี้ ไปทางไหนล่ะ เดี๋ยวกูช่วยมึงยังไงเนี่ย
ตบด่ากูอีกแล้วนี่ตบด่านี่มันนวัตกรรมส้นตีนเลยเนี่ย ผมเนี่ยเลย ปะ
ไปทางไหนล่ะเดี๋ยวหาก่อน
กูจะจมน้ำตายแล้วไอ้สัตว์ แม่โดนซอมบี้บีบคอเยอะเกินเนี่ย เหี้ยจะตายจริงนะเนี่ยไม่ล้อเล่นนะเนี่ย ตบด่ากูอีกรอบ มันเป็นเหี้ยอะไรกับการตบด่ากูเนี่ย โอ้เหี้ย เกมนี้มันอะไรกัน แม่งส้นตีนเอาอีกแล้วเหรอ
เอาอีกแล้วเว้ย
ซอมบี้ข้างหน้าอีกแล้วเหรอ อย่านะพอแล้วล่ะจะตายแล้ว ไอ้เหี้ยกูติดเอ้ยช่วยกูก่อนอีเฮน่ากูจะตายแล้ว เร็วเข้า ยอมตายเหี้ย โอ้